บอกแล้วว่าไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 เนี่ย เราไม่มีอาการอะไร ดังนั้นตอยจึง suffer จึงมาชดใช้กรรมในไตรมาสที่ 3 พูดแล้วก็เหนื่อยใจ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้ามาสู่ช่อง Toymories ค่ะ วันนี้นะคะตอยจะมารีวิวนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ของการตั้งครรภ์ความรู้สึกนะคะ ในแต่ละไตรมาสค่ะ ในไตรมาสที่ 1 ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 4 จนถึงสัปดาห์ที่ 12 ค่ะ ตอยต้องบอกก่อนเลยว่าตอยก็ค่อนข้างเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย เนื่องจากว่า เป็นคนที่แพ้น้อยมาก สำหรับแม่ๆที่ฟังอยู่นะคะ ว่าฉันไม่แพ้เลยแล้วเกิดความกังวล มันจะมีความกังวลเหมือนกันเวลาที่เราไปอ่านในแอป หรือว่าไปตามในเพจแม่ๆเนี่ย หลายๆคนนะคะ มีความกังวลนะคะว่า ฉันไม่แพ้เลย ฉันผิดปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ย ตอยก็จะมาบอกว่า ไม่ผิดปกติค่ะ ตอยเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ตอยแทบไม่อ้วกเลย ไม่อ้วก ไม่มีการอาการอาเจียน ไม่มีอาการอยากอาหาร อยากอาหารอะไรเป็นพิเศษ ของเผ็ด ของเปรี้ยว ของหวานอะไรอย่างงี้ ไม่มีนะคะ ไม่ได้อยากกินอะไรเป็นพิเศษ หรือแม้แต่อาการ เกลียดกลิ่นเหม็นต่างๆ ก็ไม่มีเลยค่ะ คือปกติมากๆ กินทุกอย่างได้อย่างปกติ สิ่งเดียวที่แตกต่างออกไปก็คือเรารู้สึกมีความเพลีย บอกก่อนก็คือเพลีย อาการเพลียเกิดขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมก็คือ พอเรากินข้าวนะคะ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวเย็นอย่างเงี้ย พอกินเสร็จปุ๊บ ธรรมดาก็จะเป็นคน active ก็จะทำอะไรต่อได้เลย แต่พออย่างเงี้ย พอกินเสร็จปุ๊บก็จะ ง่วงนอนจังเลยนะคะ ก็จะแบบเกิดอาการง่วงนอนนิดหน่อย รู้สึกว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเพลียแล้วเราก็อยากจะนอน แต่นอกเหนือจากนั้นคือไม่มีเลย ไม่มีอาการใดๆ ไม่มีอาการแพ้ เวลาไปเล่าให้คนอื่นฟังทุกคนบอกว่าโชคดีมาก <laughs> เป็นคนโชคดี ซึ่งก็จริงนะซึ่งก็จริงค่ะ น้องก็ปกติแข็งแรงดี ดังนั้นคุณแม่นะคะ ท่านไหนที่ไม่แพ้นะ ที่เราเป็นคนโชคดีเหมือนกันเนี่ยถือว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไรในส่วนของไตรมาสแรกค่ะ ในไตรมาสที่ 2 นะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 13 จนถึง 27 สัปดาห์เนี่ย เป็นช่วงเก็บเกี่ยวค่ะคุณแม่คะ ตอนนี้นะคะ อยากทำอะไรทำ อยากจะเที่ยวเที่ยวนะคะ จะทำงานจะออกกำลังกาย ออกกำลังกายเบาๆเนาะ ออกกำลังกายอยากทำอะไรนะคะ ทำเลย เพราะว่าในช่วงไตรมาสที่ 2 เนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่เรามี energy กลับมานะคะ เราอยากจะทำอะไรทำเลยค่ะ ตอยเองนะคะ รู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋า รู้สึกว่าจากไตรมาสแรกเนี่ยที่เรารู้สึกอ่อนเพลีย ง่วงเหงาหานอนนิดนึงเนี่ยเราก็รู้สึกกลับมามี energy ละกลับมามีแรงในการที่จะทำนู่นทำนี่เดินทำงาน มีแต่คนบอกว่าคุณแม่เดินเบาๆหน่อยนะคะก็อย่างนี้เลยค่ะ สบายมากชิลเหมือนกลับมาเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างๆนานาไปมาทุกที่อะค่ะ ขับรถเองไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ไตรมาสที่2เนี่ยชิลมาก
ตอยลืมเล่าให้ฟังนะคะ นอกจากอาการต่างๆที่เราได้เจอในไตรมาสที่ 2 แล้วเนี่ย เรายังจะรู้สึกได้ถึงการที่น้องดิ้นในท้องของเราค่ะ ในไตรมาสที่ 2 ตอยเองนะคะ เริ่มรู้สึกว่าน้องเนี่ยเริ่มตอดๆนะคะ เหมือนปลาตอดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนสัปดาห์ที่ 18 นะคะ แต่พอถึงประมาณสัปดาห์ที่ 21 เราจะรู้สึกถึงการดิ้นของน้องได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
แต่พอเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 ค่ะ สัปดาห์ที่ 28 เป็นต้นไปเนี่ย คุณแม่คะ นี่คือช่วงเวลาเปลี่ยนถ่าย ชีวิตเปลี่ยนนะคะ ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ พอเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 เหนื่อยมาก นี่ดูหน้านะ คือเหนื่อยมาก บอกแล้วว่าไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 เนี่ย เราไม่มีอาการอะไร ดังนั้นตอยจึง suffer จึงมาชดใช้กรรมในไตรมาสที่ 3 ก็คือจากธรรมดาเนี่ยท้องเรานะคะ ในไตรมาสที่ 2 ก็ยัง เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ก็จะแบบ เอ๊ะ บางคนก็แบบไม่กล้าทักด้วยซ้ำ คิดว่าเราอ้วนขึ้นเฉยๆหรือเปล่า แต่พอไตรมาสที่ 3 ปุ๊บอะค่ะ ท้องมันจะใหญ่ขึ้นทันทีเลยค่ะพอเข้าสู่เดือนที่ 7 เดือนที่ 8 เนี่ย อยู่ๆท้องก็ใหญ่มากนะคะ ท้องใหญ่มาก รู้สึกอุ้ยอ้าย รู้สึกเจ็บหลัง และที่แย่กว่านั้นคือตะคริวกินค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนมีการอัดคลิปเรื่องของการไปนวดคนท้องใช่ไหมคะ prenatal massage มาแล้ว เพราะว่าตะคริวกินนี่แหละ แล้วใช้ชีวิตลำบากมากเลยต้องไปนวดให้มันหายคลายเส้นนะคะ เนี่ยแหละไอ้ไตรมาสที่3นี่แหละเป็นตัวการนะคะ มันลำบากมากเลยทุกคน มันลำบากมาก มันเหนื่อยมาก คืออย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าพอเราท้องใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะไปกดทับเส้นเลือดไปเบียดบังกับกระเพาะอาหารเรา อาการมาเต็มค่ะ เหนื่อยล้า อึดอัด ตะคริวกิน กรดไหลย้อน อันนี้ก็สำคัญเลยนะคะ นั่งอยู่ก็รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนกรดไหลย้อน ไม่ต้องนอนด้วยนะทุกคน แค่แบบนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ก็รู้สึก แสบอะค่ะ แบบ กรดไหลย้อน นี่ก็คือแบบ เรารู้สึกแบบเราไม่สบายเนื้อสบายตัวเลย แล้วคุณแม่เคยเห็นคนท้องที่จะต้องเดินขาทางๆหน่อยไหม ก็นั่นแหละ ช่วงนี้แหละ มาเต็ม มาจริงๆนะคะ ก็จะเดินขาทางหน่อย เวลาลุกยืน ลุกนั่ง
ในไตรมาสที่ 3 นะคะ จะเป็นไตรมาสที่เราไม่สบายเนื้อสบายตัวที่สุดเลยค่ะ อีกหลายๆอาการที่ตอยพบเจอนะคะ ก็คือ 1 เวลาที่เรานอนตอนกลางคืนนะคะ เวลาที่เราจะพลิกตัวซ้าย พลิกตัวขวาเนี่ย มันจะมีการหน่วงๆนะคะ หน่วงตรงไหน หน่วงตรงแถวน้องสาวของเราเนี่ยค่ะ แถวตรงหัวหน่าวนะ ว่าทำให้เราเนี่ยพลิกตัวได้ไม่สะดวกเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอนกรนค่ะ สามีที่บ้านนี่บ่นแล้วนะคะว่าทำไมเธอนอนกรนทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยกรนเลยนะ ตอนนี้ก็คือกรนแล้วนะคะ อันที่ 3 ค่ะ คือเรื่องของการมีริดสีดวงด้วย เพราะว่าน้องเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ทำให้ในร่างกายเราเนี่ยมีการเบียดกันทางกับลำไส้หรือยังไงเนี่ย ทำให้เกิดริดสีดวงด้วยนะคะ ในคนท้องตอยก็พบเจอกับอาการนี้เช่นเดียวกันในไตรมาสที่ 3 และสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ อาการที่ตอยพบเจอและพบว่ามันหนักหนาสาหัสสำหรับตอยมากๆเลย ก็คือเรื่องของการที่มือเท้าบวมนะคะ ตอยเนี่ยตอนนี้เนี่ยพบกับอาการที่ว่าเท้าบวมมากๆ จนทำให้เราเนี่ยยืนนานไม่ได้นะคะ นั่งนานก็ไม่ได้ทำให้เกิดอาการชาที่ขาเลยแหละ มือก็กำไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่านี่เป็นอาการปกตินะคะ ของคนที่จะใกล้คลอดหรือเป็นอาการปกตินะคะ ของไตรมาสที่ 3 ค่ะ
พูดแล้วก็เหนื่อยใจนะคะ ไตรมาสที่ 3 เนี่ยคือของจริงเลยนะ นี่ก็คือประสบการณ์นะคะที่ตอยเจอมาจริงๆค่ะ ในไตรมาสที่ 1 2 และก็ 3 ของการตั้งครรภ์นะคะ จนถึงจุดนี้ ถ้าแม่ๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือว่ามีคำแนะนำหรือว่าอยากจะ inbox เข้ามาถามอะไรอย่างนี้ ยินดีอย่างมากเลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ subscribe กับช่อง Toymories เป็นกำลังใจให้ตอยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรอยากให้ตอยปรับปรุงก็บอกกันมาได้เลยเนาะ โอเคค่ะ ไว้เราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย